วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของมาตรา 112 นะคะ แต่จะเป็นการเจาะลึกในมุมมองที่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันบ่อยนัก คือมุมมองที่บอกว่ากฎหมายนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายหมิ่นประมาททั่วๆไป แต่มันคือเรื่องของความมั่นคงของชาติโดยตรงเลย น่าสนใจใช่ไหมครับ เรามาลองไล่เรียงแนวคิดนี้ไปทีละขั้นกัน เอาล่ะครับ จุดเริ่มต้นของแนวคิดทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ย มันเริ่มจากการปรับมุมมองก่อนเลยครับ คือเขามองว่ามาตรา 112 ไม่ใช่กฎหมายธรรมดา แต่เป็นกฎหมายเพื่อความมั่นคง คือถ้าจะให้เข้าใจมุมมองนี้ให้ชัดๆนะครับ ต้องบอกว่าเขามองว่ามาตรา 112 เนี่ย มันเป็นเหมือนกลไกป้องกันตัวของประเทศเลย เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ ที่มีไว้เพื่อปกป้องสถาบันจากการถูกบ่อนทำลาย เพราะฉะนั้นการถกเถียงในมุมมองเนี้ย มันเลยไม่ได้เริ่มจากเรื่องสิทธิเสรีภาพ แต่เริ่มจากเรื่องความมั่นคงของชาติเป็นหลักเลยค่ะ พอวางกรอบว่าเป็นกฎหมายความมั่นคงปุ๊บ คำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วใครล่ะ คือภัยคุกคาม มุมมองนี้ชี้เป้าไปที่ปัจจัยภายนอกครับ หรือก็คือภัยคุกคามจากต่างชาตินั่นเอง มาดูกันครับว่าทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ตามแนวคิดนี้เนี่ยนะครับเขามองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหมือนเป็นแกนหลักที่ทำให้ประเทศไทยยังคงความเป็นไทยอยู่ได้ พูดง่ายๆคือ ตราบใดที่สถาบันยังเข้มแข็ง สหรัฐอเมริกาก็จะไม่สามารถเข้ามาควบคุม หรือชี้นำทิศทางของประเทศได้ทั้งหมดครับ ภาพนี้มันอธิบายแนวคิดได้ชัดเจนมากเลยครับ คือมีการเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยระหว่างสองสิ่ง ฝั่งหนึ่งคือสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ในมุมมองนี้มองว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาควบคุมไม่ได้เลย ในทางกลับกันอีกฝั่งคือนักการเมืองที่มองว่าอาจจะถูกแทรกแซงจากสหรัฐได้ง่ายกว่า มันเป็นการสร้างภาพความแตกต่างที่ชัดเจนมากครับ ทีนี้ประเด็นมันไปไกลกว่านั้นอีกครับ เพราะเขามองว่าไอ้ข้อเรียกร้องต่างๆ นานาเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีวาระซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง คือเป็นความพยายามที่จะผลักดันให้ประเทศไทยต้องเปลี่ยนระบอบการปกครองไปเลย ไม่ใช่แค่การปฏิรูปเล็ก ๆ น้อยๆ พอเราเห็นภาพภัยคุกคามจากข้างนอกแล้วใช่ไหมครับ มุมมองนี้ก็จะลากเส้นเชื่อมโยงเข้ามาสู่เรื่องภายในประเทศทันทีเลยครับ ซึ่งก็คือเรื่องของการเมืองและความไว้เนื้อเชื่อใจกันนี่แหละครับ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเขามองว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือต่างคนต่างทำ แต่เป็นเหมือนการประสานงานกันระหว่างปัจจัยภายนอกกับคนในประเทศ โดยเฉพาะนักการเมืองหรือพรรคฝ่ายค้านบางกลุ่มที่ถูกมองว่ากำลังเดินเกมเดียวกันอยู่ มันเหมือนกับเป็นสเต็ปที่วางเอาไว้เลยครับ ตามมุมมองนี้นะครับ 1 คือมีแรงกดดันจากมหาอำนาจต่างชาติเข้ามา 2 คือมีนักการเมืองบางกลุ่ม รับลูกต่อ แล้วก็ผลักดันให้แก้มาตรา 112 ให้ได้ และเป้าหมายปลายทางของเกมนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจของประเทศทั้งหมดเลยครับ ทีนี้คำถามสำคัญก็คือ แล้วถ้าเกิดมาตรา 112 ถูกแก้ไขหรือยกเลิกไปจริง ๆ อะไรคือเดิมพันของชาติที่มุมมองนี้เป็นห่วงมากที่สุด ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมากครับ เพราะคำว่าประชาธิปไตยเต็มใบ ที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องดี แต่ในมุมมองนี้กลับมองตรงกันข้ามเลยครับ เขามองว่ามันอาจจะเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความเสื่อม หรือแม้กระทั่งการทำลายสิ่งดีๆ ที่เป็นค่านิยมดั้งเดิมของไทยไปเลยก็ได้ แล้วความเสื่อมที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง เขาก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ เลยครับว่าอาจจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย ยาเสพติดถูกกฎหมาย หรือหนักไปกว่านั้นคือวัฒนธรรมที่ดีงามของไทยอาจจะถูกทำลายลงไป แล้วสุดท้ายประเทศก็จะขาดเสถียรภาพ นี่คือภาพที่เขาวาดเอาไว้ครับ มันก็เลยกลายเป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพอนาคตสองแบบที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ เหมือนเป็นทางแยกให้เลือกเดินเลย ทางหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่าประชาธิปไตยเต็มใบ ที่มุมมองนี้มองว่าจะนำไปสู่ความเสื่อมโทรมทางวัฒนธรรม กับอีกทางหนึ่งคือการมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่เขามองว่าเป็นเสาหลักที่ค้ำจุนความมั่นคงของชาติเอาไว้ เมื่อร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ภัยคุกคามจากต่างชาติ การเมืองภายใน ไปจนถึงเดิมพันของชาติ ทั้งหมดนี้นำมาสู่บทสรุปสุดท้าย ซึ่งก็คือ จุดยืนในการปกป้องสถาบันนั่นเองครับ ฉะนั้นถ้าจะสรุปให้เหลือแก่นเดียวเลยนะครับ มุมมองนี้มองว่าความพยายามแก้ไขมาตรา 112 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นลอยๆ แต่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญ ในแผนการใหญ่ที่ถูกวางเอาไว้ โดยมีต่างชาติและนักการเมืองบางกลุ่มร่วมมือกัน โดยมีเป้าหมายสูงสุดคือการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่ข้อสรุปที่เด็ดขาดและชัดเจนมากๆครับว่า ห้ามแตะต้องม.112 เพราะในมุมมองนี้นี่คือทางรอดเดียวที่จะปกป้องทุกอย่างที่สำคัญของชาติเอาไว้ได้ครับ ครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของแนวคิดที่เรานำมาสำรวจกันในวันนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ เอาไว้ให้เราได้คิดตามกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้ว ระหว่างความมั่นคงของชาติกับเสรีภาพส่วนบุคคล เราควรจะให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากัน หรือจะหาจุดสมดุลที่ลงตัวของทั้งสองสิ่งนี้ได้อย่างไร